คุณหมอคะ ฉันต้องทำอะไรอีกเหรอคะ
อ๋อ เดี๋ยวคุณหมอต้องเตรียมเอกสารสักครู่นะครับ เดี๋ยวเชิญรอด้านนอกก่อน
ค่ะ
อุ้ย
หมอคะ ช่วยฉันหน่อยนะคะ เขาพยายามที่จะวางยาฉันค่ะ
เดี๋ยวนะครับ แต่เขาคือน้องสาวคุณไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
คุณแน่ใจนะครับ
คือ พ่อของพวกเราเนี่ย เขาตัดสินใจยกมรดกให้กับฉัน น้องสาวเขาไม่พอใจค่ะ เขาก็เลยเอาอะไรบางอย่างใส่ในแก้วของฉัน แต่ว่าฉันเห็นพอดี ฉันก็เลยไม่ได้ดื่มไปอะค่ะ
แล้วทำไมคุณต้องแกล้งตุยด้วยล่ะครับ
ฉันอยากเปิดโปงเขาค่ะ ฉันอยากมีหลักฐานเพื่อเอาไปต่อรองกับเขา คุณหมอช่วยฉันหน่อยนะคะ ค่ะ
คุณครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ ร่างพี่สาวคุณหายไปไหนไม่รู้ครับ
จะบ้าเหรอคะ คนมันตุยไปแล้วจะเดินออกมาได้ไง
ก็นั่นแหละครับ มันน่ากลัวมากเลยครับ หมอขอตัวก่อนนะครับ ไม่เจอเหรอ
ซีน้องรัก ได้ยินเสียงพี่ไหมจ๊ะ
ไม่จริงอะฉันตาบอดฉันตาบอด
นี่แกทำกับฉันแบบนี้ได้ไง
หนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้ทำหนูไม่รู้เรื่อง หนูไม่รู้เรื่อง
ฉันจะตามหลอกหลอนแกไปทุกที่ แกไม่มีวันมีความสุข <laughs> แต่ถ้าแกสารภาพเนี่ย ฉันอาจจะให้อภัยแกก็ได้นะ
โอเค โอเคหนูยอมแล้วก็ได้ หนูก็แค่อยากได้บริษัทพ่อหนูให้พี่กินยาหนูขอโทษนะหนูไม่ได้ตั้งใจอะ
เฮ้ย ใส่ผ้านี้จนร้อนไปหมดแล้วเนี่ย
คุณมะนาวแสดงละครเก่งมากเลยนะครับ น่าจะเป็นดารานะ อ๋อ คุณซีครับ หมอบันทึกหลักฐานไว้หมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะคะ แล้วนี่มัน
เลิกทำหน้ากลัวได้แล้ว ทำหน้ากับเห็นผีนั่นแหละ ทุกอย่างมันจบแล้ว น้องรัก
ผมรักคุณนะ
ฉันก็รักคุณเหมือนกันค่ะ ผู้หญิงคนนี้เมื่อวานเพิ่งแต่งงานกับคนแก่ ฉันชื่อตั๊กทำอาชีพเป็นเมียเช่า คุณคือผู้ชายที่แมนที่สุดในโลกของฉันเลย คุณฉันรักคุณมากเลยนะคะคุณอย่าทิ้งฉันไปเลยนะนะฉันรักคุณจริงๆอ่ะคุณอย่าทิ้งฉันไปเลยนะ แก้ปัญหาลูกค้าอย่างมืออาชีพทักษะการแสดงยอดเยี่ยมปลอดภัยแล้วก็เป็นความลับ ฉันสายแล้วแน่ๆเลยอ่ะ โชคดีนะเนี่ยที่ยังไม่สายอ่ะ โห บ้านหลังใหญ่มากเลยนะเนี่ย
โหเจ้านายคุณอะลืมแฟนเก่าไม่ได้ยังจะหาแฟนเช่าอีก
รวยขนาดนี้ แสดงว่าแฟนเก่าต้องสวยมากแน่ๆเลย แล้วอย่างฉันเนี่ย จะสู้เขาได้ไหมเนี่ย
คุณไปครับ นี่เป็นกลุ่มคนที่มาสัมภาษณ์กลุ่มสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ
คนนี้เตี้ยเกินไป คนนี้คิ้วหนาเกินไป คนนี้รูปหน้าไม่ตรงปก นี่คุณหาอะไรมาให้ผมเนี่ยฮะ ในที่สุดก็หาเจอ คนนี้แหละ
ฉันเหรอคะ
ใช่ครับ คุณคือ stand-in แฟนที่คุณไฟต้องการ งานสบายๆ ขับรถหรูของ ซี อี โอ ได้ ไม่ว่าจะกระเป๋าแบรนด์เนมหรือเครื่องประดับ คุณก็สามารถซื้อได้สบาย เงินเดือนหลักล้าน โบนัสสิ้นปี แต่ว่า
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ฉันมีความเป็นมืออาชีพพอ ต้องมีบันทึกเข้าออกงาน ไม่ว่าจะเป็นงานหยาบ หรืองานละเอียด ฉันทำได้หมดค่ะ และที่สำคัญ ไม่ใช้ความรู้สึกจริง แค่ทำให้นายจ้างพอใจ ตามนี้นะคะ
งั้น คุณไปเตรียมตัวก่อน คุณฟ้าเราอยู่ข้างใน
คนนี้แน่นอนดูสง่าที่สุด สวัสดีค่ะคุณสามี
เฮ้ย นี่เธอเป็นใครเนี่ย เราเข้ามาได้ยังไง
อ้าวไม่ใช่หรอคะขอโทษค่ะ
แฟนเช่าฉันมายัง
เป็นเขาได้ไงอะโลกกลมชะมัดเลย
ไฟ อาจารย์งดคลาสอะเราไปกันเถอะ
ไป
เขาสองคนดูเหมาะสมกันเลยเนาะ แต่จะว่าไปหน้าแกนี่ก็คล้ายแฟนพี่ไฟเหมือนกันนะเว้ย
เพราะฉันดูคล้ายแฟนเก่าคุณใช่ไหมล่ะเลยรับฉันเข้าทำงาน
เนื้อหาในสัญญาผู้ช่วยได้บอกคุณแล้วใช่ไหม
อ๋อ บอกแล้วค่ะการมั่นจะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัติหลังจากหนึ่งปีแต่ภายในปีนี้เนี่ยฉันสัญญาเลยนะคะว่าจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด กินผักเยอะๆนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ ที่รัก นี่คุณสำลักเหรอคะนี่ค่ะดื่มน้ำก่อน คุณคะฉันขอโทษนะคะคุณจะไม่หักเงินเดือนฉันใช่ไหมคะ
ผมไม่ใช่คนขี้งกขนาดนั้น
ขอบคุณนะคะเจ้านายเอ๊ะไม่ใช่สิ คุณสามี เอามานี่ค่ะที่รัก แล้วก็นั่งลงค่ะ
ทำอะไรของเธอเนี่ย
ก็ฉันจะเป่าผมให้คุณไงคะ เสร็จแล้วค่ะ เออฉันเป่าผมให้คุณเสร็จแล้วอ่ะงั้นขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวนะแล้วฉันต้องนอนที่ไหนเนี่ย คงไม่ได้นอนห้องเดียวกับเขาใช่ไหม ไม่หรอก
จะไปไหนเหรอ เธอนอนห้องนี้แหละ
เออแต่ว่าในสัญญาไม่ได้บอกนะคะว่าเราสองคนต้อง ต้องนอนด้วยกันนะคะ
นี่เธอคิดอะไรอยู่เนี่ยฮะ ห้องฉันอยู่ข้างบนนะ ห้องนี้แหละห้องเธอ
งั้นฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
Yes
คุณไฟครับผมว่าการจ้าง stand-in เป็นแฟนแบบนี้มันใช้ค่าใช้จ่ายเยอะเกินความจำเป็นไปหน่อยนะครับ
นี่คงไม่ใช่วิธีใหม่ในการจีบผู้หญิงของพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะ
อีนั่นอะแค่จ้างมาถือรองเท้าให้พี่ยังดูไม่เหมาะเลยไม่รู้ทำไมถึงเอาอีบ้านนอกนี่มาเป็นแฟนก็ไม่รู้
ที่รักคะ นี่คือซุปที่ฉันใช้เวลาตุ๋นตั้งสามชั่วโมงเพื่อคุณโดยเฉพาะเลยนะคะอย่าลืมกินด้วยล่ะ
ใครเขาจะไปกล้ากินของที่เธอทำมาถ้าคุณไฟก็ท้องเสียขึ้นมาจะทำไง
อย่าคิดว่าเธอดูคล้ายพี่สาวของฉันแล้วเธอจะมาแทนที่เขาได้นะ
ฉันรู้นะคะ ว่าทุกคนเนี่ยคงคิดว่าที่ฉันอยู่กับคุณไฟอ่ะเพราะเงิน ก็ใช่ เพราะเงินล้วนๆเลย ที่รักคะกระเพาะคุณมันไม่ค่อยดีอยู่อ่ะคุณไม่ต้องกินของที่ฉันทำมาให้หรอกนะคะแต่ว่าอย่าลืมกินข้าวด้วยล่ะฉันขอตัวก่อนนะ
ตั๊กเดี๋ยวก่อนดิตั๊ก โอ้ยสวยแล้วไงคืนที่โดนงอนแน่เลยอะ ใครใช้พวกเธอมายุ่งเรื่องของฉันกันฮะ
แค่แกล้งงอนก็มีเงินลอยเข้าบัญชีมันหนึ่งแสนละเป็นแฟนเช่าให้คนรวยนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง
นี่แกตาบอดหรือไงฮะถึงได้มองไม่เห็นเลขทะเบียนรถของฉันเนี่ยแล้วไม่ให้ฉันจอดเนี่ยชาตินี้คนอย่างแกจะมีปัญญาซื้อรถคันนี้ไหม
ขอโทษจริงๆนะคะ แต่ที่จอดรถตรงนั้นอ่ะมันสำหรับลูกค้า วี ไอ พี เท่านั้นค่ะ
ฉันนี่แหละ วี ไอ พี และนี่แกชื่ออะไรฉันจะได้บอกให้พี่ชาย ไล่แกออก
รวยแล้วนิสัยเสียแบบนี้เองเหรอ
นี่ แกอีกแล้วเหรอ กล้าดียังไงมาว่าฉัน
ใช่ฉันว่าเธอ
อย่าได้ใจให้มันมากเลยแกมันก็แค่งานอดิเรกที่พี่ชายของฉันเนี่ยซื้อมาเพื่อฆ่าเวลาเท่านั้นแหละ ไว้พี่สาวของฉันกลับมาเมื่อไหร่ แกโดนไล่แน่
ขอโทษนะ ตอนนี้เนี่ย ฉันเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของพี่ไฟเธอแล้วอะ
นี่
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยใครกันแน่ที่จะโดนไล่ หลังจากที่พี่สาวเธอกลับมาเนี่ย ทุกสิ่งที่ฉันควรจะได้ ฉันก็ได้มันมาหมดแล้วอะ ส่วนพี่สาวของเธอเนี่ยเขาก็คงจะได้แค่ของมือสองที่ฉันไม่ต้องการแล้วฉันก็ไม่ขาดทุนอะไรนี่
ทำอะไรอ่ะ
พี่ไฟอีนี่มันยั่วโมโหหนูก่อนนะ
เออที่รักที่รักอย่าไปว่าน้องเลยนะคะน้องเขาคงไม่ตั้งใจอ่ะ
นี่คุณโง่เหรอ ทำไมไม่หลบล่ะ ผมเปียกหมดแล้วเนี่ย
งั้นถ้ากลับบ้านไปเนี่ยคุณก็ช่วยเป่าผมให้ฉันหน่อยได้ไหมล่ะ
อืม กลับบ้านไปเดี๋ยวช่วยเป่าแล้วกัน ไปกลับบ้านกันดีกว่า อ๋อ นี่เมย์ พี่จะตัดสิทธิ์บัตร วี ไอ พี ของเธอ เธอจะไม่มีสิทธิ์ใช้บัตร และอ้างชื่อพี่
พี่พี่ไฟ พี่ไฟไม่นะ
นี่เป็นค่าชดเชยอ่ะ ขอโทษสำหรับเรื่องวันนี้ด้วยนะ
คุณไฟคะจริงๆแล้วเนี่ยฉันไม่ได้ต้องการเงินขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่ก็ ขอบคุณนะคะ เขาไม่ได้มีใจให้ฉันใช่ไหม แต่ก็ช่างมันเถอะ ตราบใดที่เงินถึง จูบก็ไม่เป็นไร เอ่อ เมื่อกี้คุณไม่ได้จะ เออฉันลืมของอ่ะ คุณกลับไปก่อนเลยนะคะ
ฉันว่าแล้ว ว่าเธอต้องมีใจให้ฉันแน่เลยอ่ะ